ร้อยเจ็ดห้าไหว
เครื่องอะนะ ร้อยเจ็ดห้าถ้าเทอร์โบก็ไหว วิ่งอ้อยเฉยๆเนาะ ออกไล่สบายได้สมัยก่อนมันไม่มีหรอกพี่เครื่องสองร้อยสองร้อยสิบนะ มีแต่ร้อยเจ็ดห้าร้อยหกห้านั่นแหละ แบกแมคโครแบก งานหนักๆอ๋อนี่ของพี่วุฒินี่ร้อยเจ็ดห้าบ่
ครับ หก บี จี
หก บี จี
ครับ
เทอร์โบโอ้ย
ไม่ไม่มีโบ
ไม่มีโบเหรอ
ไม่มี
เกาะโบไหมพี่
จะลองไปวิ่งดูก่อน
ลองลองดูก่อนนะ แต่พูดถึงมันเมื่อก่อนมันเป็นสองเพลามี
ต้นทุนเรา
slow มันไหวอยู่แล้ว
ต้นทุนเรามันน้อยเราก็ค่อยๆทำ
ไม่ใช่มันมี slow โอ้ดูถ้าพี่วุฒิบอกทุนน้อยแล้วผมจะเหลืออะไรวะเนี่ย
ใช่ไหม
ฮะ มี slow ใช่ไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีสโลว์
ใส่ใส่สองเพลาเลย
ใส่สองเพลา
เออ ก็ไม่เป็นไร ใส่ diff lock ขึ้นเลยครับสองเพลา ออกจากไล่สบายสบายของพี่วุฒิ
ไม่เราวิ่งตามลานนี้เราไม่ได้วิ่งตาม
อ๋อพี่วุฒิเข้าลานใช่ไหม เพราะนี่ก็ไปจอดเทียบลานเราไม่ต้องเข้า
แต่ใจผมอ่ะอยากได้แบบวิ่งตามรถ ตามรถตัด มันได้ราคา
ไอ้รถสับเลยนะมันมันได้ราคาได้พี่เที่ยวอย่างนั้นเลย
แต่ ทุนเราน้อยเราไม่มีตังค์ซื้อ
ที่บ้านอ่ะที่ที่บ้านที่ขอนแก่นอ่ะ พ่อแกก็
จริงๆอ่ะมันออกได้แต่เราที่แบบไม่อยากผ่อนรถ
อืม โอ
มันอันตราย้
ยพี่ ภาระแต่ละอย่าง ทุกวันนี้อย่าเสี่ยงเลย พี่ วันนี้
จริงๆมันออกได้ผมจะออกพ่วงอ่ะไม่ยากหรอก
อืม วันเนี้ยวันนี้อาจจะดีพรุ่งนี้อาจจะลงก็ได้
ใช่เรา
ดวงเรามันไม่ขึ้นอืมมันมองไม่เห็นอนาคตใช่
ไม่เห็นอนาคตเลย
ถ้าเกิดว่าเออเราทำอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วมันโอเคอ่ะเรารู้แล้วว่าปีนี้มันดีแน่นอน เราก็รอฟังเหตุการณ์ปีหน้า เออถ้าเกิดว่าโอเคได้เราเอานี่ออกเราเอาใหม่ก็ได้ ของอย่างนี้มันไม่แน่นอน
คือ บางคนก็ คือแบบ เนาะ
โอ้พี่
เห็นเขาทำก็อยากทำ
ของเราอย่างเงี้ยบางคนก็หัวยาวเขายังวิ่งได้เลย
แต่ก็ไม่ศึกษาอันนี้เราก็ทำลองดูว่าเออเราจะศึกษาจากแบบ
อ่าเพราะว่า อย่างของ
เล็ก
อย่างของพวกพี่วุฒิอ่ะ
ๆศึกษาแบบ
คือ
เริ่มต้นจากน้อยๆไปก่อน
คือของพวกพี่วุฒิคือมัน
ถ้าเราเริ่มต้นแบบใหญ่ๆไป
โอ้ไม่ได้หรอกพี่เราจะไปก้าวกระโดดเลยไม่ได้
ถึงเวลา
ถามพี่ข้ามห้วยอ่ะ
แล้วเราก็ได้แล้ว
พี่ทำยังไงจะข้ามห้วยได้อ่ะ
เราก็ไปทีละก้าวทีละก้าว
อืม นี่ครับ แนวคิดที่ดีต้องฟังดินด่วนไว้ พี่วุฒิให้ ให้แนวคิดดีๆนี่คือหัว อันนี้พี่พี่ไปซื้อมาจากไหนนะพี่วุฒิ
ซื้ออยู่นี่แหละ
เหรอ
อืมช่างต่อแอบเสียดายอยู่
อ๋อซื้อที่นี่แล้วก็ทำที่นี่เลย
ใช่
<laughs> โอ้นี่
ช่างต่อแอบเสียดาย
นี่เอาแตงโมมาขายสวนนี่ โอ้ซื้อหน้าสวนขายหน้าสวนเลย
เอาพี่ลองคำนวณดูสิ ผมซื้อไอ้หัวร็อกมา
ว่า
เอ่อ สามหมื่นไป
อืม
สามหมื่นรวมส่งอ่ะ
ครับ
ทีนี้ผมก็ขาย ไอ้หัว เจซี
หัว
เอ็ม ไป หมื่นสาม
สามหมื่นรวมส่ง
อ่า
เจ ซี เอ็ม ไปหมื่นสาม
ทีนี้ผมก็ปล่อยไอ้หัว เจ ซี เอ็ม เป็นหมื่นสาม
อ่า
อ่า
เหมือนขอได้เลยนะ
แล้วก็ยังไง ผมสรุปผมซื้อหัวร็อกมาหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดใช่
ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ ผมขายหัวร็อกไปหมื่นห้า
เราก็ ถามว่าขาดทุนไหม
เอามาซื้ออันนี้หมื่นหก
เราเพิ่มเงินอีกสามพัน
เหรอ
ก็เท่ากับพี่เพิ่มเงินสามพัน
สรุปผมซื้อหัววางนี่ใช้งบเท่าไหร่
มันก็จะเป็นสามหมื่นสาม
สามหมื่นบาท
อืมสามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
ใช่ เพราะว่าพี่ขายตัวนั้นไปถูกกว่าไง
อ่า
ถูกกว่าที่พี่ซื้อมา
อืม
ถูกไหม เออ มันเฉลี่ยแล้วอ่ะมันบวกลบแล้วมันเกินกันอยู่สามพันอ่ะ
อ่า
เออ ก็ตกเบ็ดเสร็จเท่ากับพี่ ลงทุนไปสามหมื่นสาม
เหรอ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่เก่ง
<laughs> ถามว่า คุ้มไหมถูกไหมเราก็ไม่รู้หรอก
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่า เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาไปลงหน้างานไงพี่ถูกไหม เรายังไม่ได้หาเงินอ่ะ แต่ถ้าเราหาเงินได้สมมติว่าพี่ลงทุนไป สองแสนพี่หาเงินได้สามแสนอ่ะพี่ก็มีกำไรแสนหนึ่ง
ใช่ไหม
อ่า แต่ถามว่าหักค่าแรงคนคงคนขับน้ำมงน้ำมันแล้วอ่ะ คือการหักอ่ะมันต้องหักตั้งแต่เราได้เงินมาแล้วว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ เราค่อยมา
เอ๊ะทำไมลานที่เสียตินเขาจะ ไปวิ่งอยู่ทำไมเขาเปิดช้าจังเลย
เอ้า เสียตินไปวิ่งไหนไม่ใช่ยายแยมบอก
ไม่ไม่
อ๋อ
ลานอื่นเขาวิ่งกันแล้วนะ
วิ่งแล้ว
ทำไมลานนี้เขาเงียบ
วันนั้นผมออกจากบ้านกรวดมาผมก็เห็นเขาวิ่งอ้อยกันแล้ว โอ้แสดงว่า
นี่เป็นท้องช้างเหรอช่าง
แสดงว่าหัวนี้นี่ เขาเพิ่งชนนั้นเนี่ยเขาต่อภาษีอยู่ใช่ไหม
ใช่เขาเพิ่งชน
เนี่ย
ก็ชนเสร็จเขาก็เอาหัวตัวนี้แหละนี่
เหรอ
คันนี้แหละใช่
อืม อ๋อนี่นี่คือหัวเขาใช่ไหม หัวคันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่อันนั้นขายไปแล้ว
เหรอ
เดี๋ยว
อ๋อพี่วุฒิก็เลยจะยกหัวนี้ขึ้น ตัวนี้น่าจะเป็นหัวเด็กก้าครับ จะมีหูจับสองหูข้างบน
หัวไทย
ตัวนี้หัวไทยใช่ไหม
ถ้าหัวนอกมันสามไปปะ
ก็ คอยดูแล้วกันถ้าพี่วุฒิจับคันไหนนี่ไม่มีคำว่าไม่แต่ง เรามาดูกันยาวๆครับ แต่ของเสียตินนี่ก็เหลือแค่ เดินระบบไฟนี่ใช่ไหมครับ
ตัวลูกก็ไม่ใช่ต้องต่อเหล็กเหมือนกันบ่
เหรอจะใส่บังฝุ่นเหมือนกันใช่ไหม
อืม ไม่เนาะเดี๋ยวน่าจะต้องต่อเหล็กแหละตัวลูก
อืม เดี๋ยวต้องแยกทางกับพี่วุฒิก่อนครับ นี่ พี่วุฒิจะไปไหนต่อ
ไปดู รถสิบล้อหน่อย
เออ นี่คันนี้ของพี่วุฒิครับ แต่กระบะสวยนะ
สวยอยู่
อืม กระบะสวย สวยกว่าของเสียตินครับ แต่ว่า หัวยังไม่มีครับ เป็นกระสืออยู่ตอนนี้ <laughs> โอ้แล้วเขาแจ้งมาให้ไปเปลี่ยนฟูงเปลี่ยนไฟไปเปลี่ยนยังเนี่ย ไอ้ที่
ไม่เปลี่ยน
ฮะ ไม่เปลี่ยนเลย โอ้ผมนึกว่าพี่ไปกับขบวน ขบวนทัวร์ลาวนะพี่
ก็
เขาข้ามมาฝั่งไทยเป็นร้อยคันเลยฟอร์ดอ่ะ
พอได้
เออ กลุ่มเขาอ่ะ กลุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกฟอร์ดขับอ่ะ
พอดขับ
อืม เมื่อกี้สวนอยู่แถวแถวหนองบุญมากอ่ะ
เปลี่ยนเนาะ เนาะ
โอ้เป็นร้อยคันเลย มีรถตำรวจไทยวิ่งนำหน้าให้ด้วยนำหน้าขบวน โอเค ไปพี่โชคดีครับ
ไป
เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ครับผม
มาเจอดินด่วนฮะ เจอแบบงงๆเหมือนกัน นี่ครับ ตั้งใจตอนแรกว่าตั้งใจจะมาดู อ่า ลูกพ่วงดินด่วนกับ ล็อกกี้ครับ พอดีไอ้ลูกพ่วงเสียตินกับล็อกกี้อะไรมาเจอพี่วุฒิพอดีเลย พี่วุฒิก็จะไปแล้วครับ ถอยแล้วนะ มาคนเดียว ก็จะไปรีวิวโต คุณนิน น่าจะสอนหนังสืออยู่ป่ะ โอ้มีรถมอไซค์มาไหม อันตรายได้กล่องหลังผมคือบ่ ติดว่ะ ไปแล้วครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลย ที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ โอ้ผมลืมมาเบรกมือลง ไปแล้ว